แล้ววันนี้เราก็ได้มาถึงสักทีนะครับสะพาน มอญสังขบุรี บรรยากาศสวยมาก นี่ก็เป็นหมู่บ้านมอญ แล้วก็จุดกางเต็นท์ ข้างบน กางเต็นท์ก็หลังละ100แต่ที่นี่ดูเปลี่ยนไปมาก โรงแรมรีสอร์ทหลายๆที่ โอเคครับถึงจุดหมายแล้ว